โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของชาติเจ้าเหรียญทองซีเกมล่าสุดที่เขมรเป็นเจ้าภาพแล้วยิ่งตอกย้ำกับเหรียญทองล่าสุดมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นครับอาเซียนอำยับเลยครับทำไม เจ้าเหรียญทองซีเกมเจ้าภาพซีเกมครั้งล่าสุดเนี่ยโบทั้งคู่ทั้งพี่กับน้องไปแล้วครับคอมเมนต์บอกเลยว่าโอ้โหเจ้าภาพซีโกงอยู่ไหน <laughs> โอ้แล้วก็บอกคอมเมนต์ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะฉันรู้แล้วว่าในการแข่งขันซีเกมเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงมาตรฐานนักกีฬาเลยมีเพียงแค่ไทยอินโดฟิลิปปินส์นะครับที่สามารถจะไปสู้กับในเวทีระดับโลกได้นะสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับก็คือการดึงกีฬาที่เป็นสากลที่เขามีการจัดการแข่งขันในเอเชียนเกมในโอลิมปิกเกมเนี่ยเข้ามาอยู่ในสารระบบซีเกมให้ได้มากที่สุดลดทอน กีฬาพื้นบ้านให้ได้น้อยที่สุดครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยนะครับวันนี้เนี่ยซีเกมถูกแซวเป็นซีโกงด้วยซ้ำเจ้าภาพสามารถที่จะกำหนดเหรียญของตัวเองให้ได้มากๆอย่างเขมรนี่ก็ชัดเจนเลยครับตอนเป็นเจ้าภาพซีเกมเก็บเหรียญเป็นว่าเล่นแข่งกีฬาอะไรก็เหนือกว่าไทยนะครับนะเรียกได้ว่ากีฬาประเภทสายตาเนี่ยโกยเหรียญยับแต่อาข้อจริงแม้กระทั่งโควต้าโอลิมปิกนะครับยังต้องใช้การ์ดเชิญเลยนะขอเรียกได้ว่างานนี้งานเข้าใหญ่แล้วครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของชาติเจ้าเหรียญทองซีเกมล่าสุดที่เขมรเป็นเจ้าภาพอย่างเวียดนามครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อตอนนี้โดนหนักมากๆแล้วยิ่งตอกย้ำกับเหรียญทองล่าสุดจากชาติในอาเซียนนะครับ จากเหรียญทองของทีมชาติอินโดนีเซียจากกีฬาปีนหน้าผาโดยเฟดิกเลโอนาร์โดนะครับประเภทสปีดเป็นเหรียญทองแรกของอินโดนีเซียในโอลิมปิกครั้งนี้ด้วยนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยทำความเร็วเอาชนะ นักแข่งจากจีนแบบเสี้ยววินาทีนะครับ อินโดเนี่ยทำได้ 4.75 วินาทีขณะที่จีนเนี่ย 4.77 วินาทีครับแต่สิ่งที่เหลือจะเชื่อและน่าสนใจมันไม่ได้อยู่ตรงแค่เหรียญทองครับคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อมีการประกาศอัพสถานการณ์เหรียญรางวัลในโอลิมปิกล่าสุดครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับภาพของการแข่งขันเนี่ยมันชัดเจนว่าโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟิลิปปินส์เซอร์ไพรส์ผมสุดๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนำนะอันนี้ต้องให้เขาเลยเพราะว่าเขาได้2เหรียญทองนะครับจากยิมนาสติกชายนะแล้วคนเดียว2เหรียญเลยนะครับแล้วก็เก็บได้นะครับเหรียญทองแดงอีก2เหรียญ แล้วไทยเราเนี่ยก็เรียกว่าหายใจคล่องหายใจสะดวกขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย เก็บ รัวๆมา3เหรียญติดมีทั้งเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงก็คือว่าไทยเนี่ยแน่นอนครับเหรียญรวมเนี่ยขึ้น top 1แล้วนะครับเก็บไปแล้ว5เหรียญนะครับแต่เป็นรองฟิลิปปินส์ในเรื่องเหรียญทองเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีเพิ่มหรือไม่แต่ก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชม ในย่านอาเซียนเนี่ยถ้าพูดถึงโควต้านักกีฬาต้องเท้าความหน่อยครับว่าส่งไปกันเยอะนะครับแล้วชาติที่ถูกตั้งความหวังไว้มากที่สุดเนี่ยก็อย่างที่เรารู้เราทราบครับนั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองครับประเทศไทยเนี่ยส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในย่านอาเซียนนะครับส่งไปถึง51คนนะครับจนทำให้ย่านอาเซียนเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไทยเนี่ย ทำเหรียญทองไม่ได้หรือเก็บเหรียญได้น้อยเนี่ยอายเขานะเพราะว่าอินโดส่งไป29คนมาเล26คนนะครับต่อมาด้วยสิงคโปร์23คนฟิลิปปินส์แค่22คนนะได้มา2เหรียญทองแล้วส่วนเจ้าเหรียญทองซีเกมที่เขมรเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่านะส่งไปเพียงแค่16คนเท่านี้ก็โดนแซวโดนอำยับบอกว่าโอ้โหแล้วประสิทธิภาพซีเกมเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยได้มีการพัฒนาหรือยกระดับส่งนักกีฬาไปโอลิมปิกเลยเหรอซึ่งทางฝั่งเหงียนก็ตอบโต้มาว่าส่งน้อยแต่คุณภาพสูงครับก่อนการแข่งขันนะ <laughs> ก่อนการแข่งขันนะและแน่นอนนะครับ เจ้าภาพอย่างเจ้าภาพซีเกมล่าสุดอย่างเขมรนี่ก็ส่งไป3คนแต่ว่าเป็นโควต้า wild card ก็คือพูดง่ายๆคือเชิญไปนะครับคือเชิญไป แล้วพอณปัจจุบันแบบ real time นะตอนนี้ครับ8สิงหาคมปรากฏว่าเมื่อมาเปิดสรุปตารางเหรียญอาเซียนครับความจริงมันได้ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเท่ากับว่าณตอนนี้ครับกลายเป็นว่าชาติในย่านอาเซียนนะครับมหาอำนาจกีฬาเนี่ยทั้งไทยเราฟิลิปปินส์เอยมาเลเซียเอยรวมไปถึงอินโดนีเซียเอยเนี่ยของแท้นะครับ เก็บเหรียญรางวัลกันแบบไม่เกรงใจใครเลยทีเดียวครับแล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยโลกของเทคโนโลยีครับคุณผู้ชมคุณฟังมันเชื่อมถึงกันนะครับเวลาใครได้เหรียญอาเซียนได้เหรียญนี่คือฮาสุดๆมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นครับอาเซียนอำยับเลยครับทำไม เจ้าเหรียญทองซีเกมเจ้าภาพซีเกมครั้งล่าสุดเนี่ยโบทั้งคู่ทั้งพี่กับน้องไปแล้วครับ ผมเองเนี่ยผมก็เข้าไปอ่านนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับก็ต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าโดนอำยับจริงๆเพราะว่า ตอนนี้ Olympics2024 เนี่ย มีแค่4ชาติในอาเซียนเท่านั้นที่เก็บเหรียญได้นะครับ แล้วก็ถ้ายืนยัน confirm ตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าอินโดเนี่ยเก็บเหรียญทองได้แล้วนะครับมาเลมีเหรียญก็จริงแต่เป็นเหรียญ ประเภททองแดงนะครับจากกีฬาแบดมินตันนะครับแต่ชาติอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบรูไนนะครับสปป.ลาวเมียนมาสิงคโปร์หรือติมอร์เลสเตเนี่ยอันนี้เข้าใจได้แต่ที่หลายคนสงสัยก็คือตอนที่ซีเกมแข่งขันที่เขมรเนี่ยนะครับดูเจ้าภาพเขานะผมให้ดูแล้วก็จะรู้ว่าทำไมถึงโดนอำนะครับเพราะว่าดูจากตารางนะครับเหรียญรางวัลเนี่ยชัดเจนเลยไทยไม่ได้เป็นเจ้าเหรียญทองนะครับไทยเก็บได้แค่108นะฮะแต่ว่าเวียดนามเนี่ยโอ้โห136เหรียญครับแล้วก็เจ้าภาพนี่ทำดอกจันไว้เลยครับประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับเจ้าภาพเหรียญทอง เก็บได้อันดับ4 81เหรียญครับแต่สุดท้ายนะครับเอาเข้าจริงครับคอมเมนต์บอกเลยว่าโอ้โหเจ้าภาพซีโกงอยู่ไหน <laughs> โอ้แล้วก็บอกคอมเมนต์ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะฉันรู้แล้วว่าในการแข่งขันซีเกมเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงมาตรฐานนักกีฬาเลยมีเพียงแค่ไทยอินโดฟิลิปปินส์นะครับที่สามารถจะไปสู้กับในเวทีระดับโลกได้นะ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่านี่คือสาเหตุสำคัญที่กีฬาซีเกมเนี่ยควรจะต้องตัดกีฬาพื้นบ้านคือการดึงกีฬาที่เป็นสากลที่เขามีการจัดการแข่งขันในเอเชียนเกมในโอลิมปิกเกมเนี่ยเข้ามาอยู่ในสารระบบซีเกมให้ได้มากที่สุดลดทอน กีฬาพื้นบ้านให้ได้น้อยที่สุดครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยนะครับวันนี้เนี่ยซีเกมถูกแซวเป็นซีโกงด้วยซ้ำเจ้าภาพสามารถที่จะกำหนดเหรียญของตัวเองให้ได้มากๆอย่างเขมรนี่ก็ชัดเจนเลยครับตอนเป็นเจ้าภาพซีเกมเก็บเหรียญเป็นว่าเล่นแข่งกีฬาอะไรก็เหนือกว่าไทยนะครับนะเรียกได้ว่ากีฬาประเภทสายตาเนี่ยโกยเหรียญยับแต่อาข้อจริงแม้กระทั่งโควต้าโอลิมปิกนะครับยังต้องใช้การ์ดเชิญเลยนะครับแล้วไปแข่งขันก็ไม่ต้องพูดถึงครับก็เป็นไม้ประดับส่วนเวียดนามเนี่ยก็อาจจะต้องมาเรียนรู้ใหม่นะครับมาศึกษาว่าชาติที่เขาได้เหรียญโอลิมปิกเนี่ยที่เป็นขาประจำนะอินโดไทยฟิลิปปินส์หรือก็มีบางช่วงบางตอนที่ก็มีมาเลสิงคโปร์สอดแทรกขึ้นมาเขาทำกันยังไงเพื่อที่จะได้ยกระดับกีฬาในย่านอาเซียนให้กลายเป็นสากลสักทีดีกว่าใช้เวลามาห้ำหั่นต่อสู้กันแล้วพอไปแข่งในเวทีโลกก็โบทุกทีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ